การอะไรให้ทำเป็นงานยอนาทานทังหมดท่านเบโยคาวจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็อยาขอนำพรมิหารสี่ในพระกรรมฐานสี่สิบมาแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับพระมีหานสีนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงสอนไว้เพื่อแก้อารมโทสะและพยาบาทด้วยว่าอารม์โทสะและพยาบาทนี้เป็นเครื่องทำลายล้างความดีที่องค์สมเด็จพระจินสีเรียกว่าไฟประการหนึ่งด้วยวาราโทสะขี้ไฟก็โทสะเป็นเป็เหตุสร้างความเร่าร้อน <c oughs> แต่การบันทอนความสุขความเจริญของตนว่าคนใดถ้ามีโทสะความโกรธมีเกิดขึ้นความทุกข์มันก็เกิดทุกตรงไหนก็คือทุกตรงที่เรียกว่าปรารถนาคิดจะหักล้างทำลายเขาอารมณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเมื่อไรความไม่สบายกายไม่สบายใจมันก็เกิด ความไม่สบายกายก็คิดเมื่อเราคิดจะหักร้างเขาก็ใช้สมองคิดวางแผนตอนวางแผนนี่ต้องใช่อารมณ์มากดีไม่ดีก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเอาอะไรดีกันไม่ได้เลยเมื่อมันกินไม่ได้หรือว่านอนไม่หลับคิดมากนอนไม่หลับก็เลยกินไม่ได้ความไม่สบายกายมันก็เกิด มันเกิดเพราะอายความไม่สบายใจเป็นอารมณ์เป็นทุกข์ถ้าอารมณ์อย่างนี้ไม่สามารถจะยับยั้งได้ไปทําอันตรายบุคคลอื่นเขา้าหรือว่าไปทําสิ่งที่ไม่พอใจเกิดแก่บุคคลอื่นเราก็กลายเป็นคนมีศัตรูราวนี้ก็มีทุกข์หนักจะนั่งก็ไม่สบายจะนอนก็ไม่สบายจะหลับก็ไม่สบายจะตื่นก็ไม่สบาย จะไปไหนก็ไม่เป็นสุขพเพราะเกรงว่าบุคคลที่เป็นภัยนีที่เราไปสร้างศัตรูไว้เขาจะทําอันตรายกับเราเป็นอันว่าเราหาความสุขอะไรไม่ได้นี่แหละบรรดาท่านพุทธาศาสนิกชนทั้งหลายองค์สมเด็จพระจอมไตรเห็นว่าความโกรธความยำบาดเป็นเครื่องบั่นทอนความดี นอีปราการหนึ่งคนที่มีความโกรธความย่ำบ,บาดเมา่นี้แก่เร็วเพราะว่าความโกรธความย่ำบ,บาดมีความเล่าร้อนเผาผันผานจิตใจทำให้ร่างกายสุดโทมโทมเมื่อความคิดอารมณ์พุ่งส่านพุ่งพล่านคิดอยากจะทำร้ายคนอื่นทำให้ร่างกายโทมมนี่อย่างหนึ่งละอีกราการหนึ่งโทมทั่วโรคภัยไข้เจ็บก็ามาเบียดเบียน คิดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับโรคภัยมันก็เบียดเบียนนี่อย่างหนึ่งนี่บริการหนึ่งก็โทมเพราะถูกคนอื่นทําร้ายร่างกายนี่บริการหนึ่งเมื่อไปทําร้ายร่างกายเขาเขา้าไปทำอันตรายเขาเขา้าเจ้าหน้าที่จับได้เราก็โสมเขา้าคุกเขา้เขาตารางคราวนี้โสมทั้งกายโสมทั้งใจโสมทั้งทังท,ทรัพย์สินโสมทั้งความสุขก็รวมความว่าไม่มีอะไรเป็นความดี เมื่ออยู่เป็นสรภาพเรามีศัตรูมากเราก็ไม่มีความสุขถูกเขาจับไปขังไว้เพราะอาศัยที่เราสร้างศัตรูไว้มากเราก็ไม่มีความสุขหรือว่าเมื่อทำร้ายเขาได้แล้วหนีหลบภัยจากการติดตามของพวกพ้องญาติพี่น้องของเขาก็ดีหนีจะเงื้อมือของกฎหมายก็ดีเราก็ไม่มีความสุขรวมความแล้วไม่มีอะไรเป็นความสุข เมื่อเหตุปัจจัยมันไม่เป็นเหตุไม่ไม่เกิดความสุขอย่างนี้องค์สมเด็จพระมหาวุนีคือพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีมาก็ต้องการจะทรงเคราะห์ให้คนสัตว์โลกและพนโลกทั้งหมดมีความสุขแต่ถ้าว่าการทรงเคราะห์ของพระองค์นี้จะมีใครรับการทรงเคราะห์หรือไม่นั้นเป็นเรื่องของบุคคลผู้รับ ผมเด็ดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใบทรงบังคับทรงตัดไว้เสมอว่าอาคาตาโรตถาคตาตัดว่าตถาคตนะคือพระองค์ได้แต่เพียงผู้บอกเท่านั้นคือว่าได้แต่บอกบอกแล้วจะทําตามหรือไม่ทําตามก็ตามใจไม่มีการบังคับเพราะพุทธศาสนาไม่คับแคบมีใจกว้างหอ ให้ทำตามก็ตามใจไม่ทำตามก็ตามใจไม่เคยขัดคอใครนี่ความจริงมันยกย่องพระศาสนานี้ว่าดีกว่าศาสนาอื่นแต่ว่ามีความรู้สึกอย่างนั้นศาสนาอื่นก็อาจจะมีใจกว้างขวางเช่นเดียวกันนี่ต่อมามองค์สมเด็จพระสรงทันเห็นว่าความโกรธความเยบาตเป็นการนิรยนความดี เมื่อมีชีวิตอยู่ก็ไม่มีความสุขตายไปแล้วก็ไม่มีความสุขแต่ความจริงเรื่องตายไปแล้วมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเรามาคิดกันในด้านปัจจุบันดีกว่าว่าเอาเมื่อเวลาอยู่มีความสุขตายไปแล้วมันจะสุขจะทุกข์ก็ช่างมันถือว่าเสมอว่าวันนี้เราเป็นคนดีเราหาปัจจัยเกิดความสุขในวันนี้ สุขก็คือความเมตตาปราณีเกื้อกูลสงเคราะห์ซึ่งกันและกันวันพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันไม่ต้องเป็นห่วงถือวันนี้และเวลานี้เดี๋ยวนี้เป็นสำคัญดีไหมที่แนะนำพวกท่านอย่างนี้บรรดาท่านนักปราชญ์ท่านหลายเห็นว่าผิดไหมเนี่ยเป็นการคัดค้านพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระธรรมสามมิตรหรือเปล่า ความจริงถ้าจะบอกว่าค้านก็ยอมรับแต่ว่าเนื้อแท้ของจิตไม่ได้คิดว่าจะค้านเห็นว่าคนทุกคนและติเกิดมานี่มีแต่ปัจจุบันอดีตอนาคตในอารมณ์ของจิตไม่มีการเวลามันมีแต่อารมณ์ของจิตเราไม่มีอดีตอารมณ์ของจิตเราไม่มีอนาคตเราลงช่วยก็ไม่นิชัย ว่าความรู้สึกท่านมีที่จะมีความรู้สึกขึ้นในขณะนั้นมันเป็นอดีตแล้วมันเป็นปัจจุบันแล้วแป็นอนาคตต้นปีเราคิดอย่างนี้ปลายปีเราคิดอย่างนี้แต่อารมณ์ที่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นอดีตและอนาคตมันเป็นต้นปีแล้วเป็นปลายปีเริ่มูาว่าพอสอนนี้พอสอนหน้าพอสอนที่แล้วมา ความจริงความรู้สึกของคนมันมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้อยู่เสมอความรู้สึกในปัจจุบันของร่างกายมันไม่ได้มีความรู้สึกว่าโอ๋หนอนี่เป็นความรู้สึกเมื่อวานนี้นี่เป็นความรู้สึกเมื่อเดือนก่อนนี่เป็นความรู้สึกเมื่อปีก่อนขนาดนั้นที่มันหนาวก็ดีมันร้อนก็ดีมันป่วยก็ดีมันแข็งแรงก็ดีมันเดี๋ยวนี้หรือว่าเมื่อเดือนก่อนปีก่อน รวมความว่าความรู้สึกที่เรามีความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์นี่มันเป็นปัจจุบันคือเดี๋ยวนี้ฉะนั้นถ้าหากว่าเรารักษาความดีเดี๋ยวนี้ไว้เป็นปกติเดี๋ยวหน้ามันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเพราะมันไม่มี <c oughs> <c oughs> เกิดลืมตาขึ้นมาวันนี้ก็เดี๋ยวนี้อยู่ไปถึงวันเริ่มบ่ายมันก็เดี๋ยวนี้เย็นค่ำมันก็เดี๋ยวนี้รุ่งขึ้นถ้าลืมตาขึ้นมาใหม่มันก็เดี๋ยวนี้ รวมความว่าเราก็รักษาความดีเดี๋ยวนี้ไว้ตลอดเวลาหมดเรื่องกันนี่ความดีเดี๋ยวนี้ทํำยังไงในพมิหารสี่มีสี่อย่างคือว่าท่านบอกว่าไอ้สี่อย่างนี่เป็นปัจจัยของความสุข <c oughs> ถ้าใครทําได้ถึงที่สุดแล้สารมได้ถึงที่สุดก็ชื่อว่ามีความสุขถึงที่สุด ทั้งที่สุดตรงไหนทั้งที่สุดก็คือหมดความทุกข์ไปเลยขึ้นชีว่าอารมณ์ของความทุกข์ไม่มีนี่จะพูดให้ฟังอันดับแรกเอากันเบาๆก่อนขนาดเบาๆเราทำความรู้สึกเมือเสมอว่าเราจะรักคนอื่นและสัตว์อื่นเสมอได้รักตัวเรานี่แบบเบาๆไม่ใช่แบบหนักๆ ลืมมาขึ้นแต่แต่ต,อ,ตอนเช้าจนกว่าจะหลับไปใหม่ตื่นไม่ใหม่นะตื่นเช้าตื่นดึกตื่นสายอะไรก็ช่างเพราะลืมตาจากการตื่นขึ้นมามีความรู้สึกว่าเสมอว่าเราจะเป็นมิตรกับคนและสัตว์ทั้งหมดในโลกคนและสัตว์ในโลกนี้ไม่มีใครเป็นศัตรูสำหรับ,บเราเรามีความรักตัวเราชั้นใดเราก็จะรักบุคคลอื่นเท่านั้นเหมือนกัน เราไม่ต้องการให้ใครมาทำร้ายเราเราก็ไม่ทำร้ายคนอื่นเราไม่ต้องการให้ใครมาลักมาขโมยทรัพย์สินของเราเราก็ไม่ลักไม่ขโมยทรัพย์สินของบุคคลอื่นเราไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งความรักของเราเราก็ไม่ยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่นเราไม่ต้องการให้ใครมาโกหกมดเท็จพูดคำยาพูดส่อเสียดยุยงส่งเสริมเราให้แตกเล้ากัน ไม่ใช่ว่าจะสำรากเราก็ไม่ทำอย่างนั้นแก่คนอื่นเราไม่ต้องการให้มีความเราไม่ต้องการดื่มน้ำเมาให้ยาเสพติดหรือสิ่งที่ทำลายประสาทให้เกิดความประมาทให้ประสาทมึนเมาไร้สติสัมปชัญญะเราก็ไม่ยุให้ชาวบ้านทำแบบนั้นใจของเราคิดอย่างนี้แล้วเราก็ทำด้วย เจอหน้าใครก็ยิ้มตลอดเวลาเห็นหน้าใครก็คิดว่าคนทั้งหมดเขาเป็นมิตรที่ดีสำหรับเราเขากับเรามีอารมณ์เสมอกันคือต้องการความรักเราต้องการความรักเขาก็ต้องการความรักฉะนั้นเมื่อเราพบหน้าเขาเราก็แสดงความรักด้วยความจริงใจให้ปรากฏเมื่อการเป็นอย่างนี้ เจอเราเห็นหน้าใครใครเขาก็ยิ้มขอโทษเราก็ยิ้มให้แก่คนทุกคนเห็นก็คนที่มีวัยสูงกว่ามีคุณวุฒิสูงกว่ามีฐานะสูงกว่าแล้วก็ใช้อภปปาญนก,กรรมยกมือไหว้ทำความเคารพตามประเพณีอาการอย่างนี้ท่านหลองคิด,ดว่าไม่แบ่อาการของความสุขหรืออาการของความทุกข์ พระพุทธเจ้าท่นกล่าวว่าวันโกปฏิวันทันปฏิวันทันหนังผู้ไหวย่อมไม่ได้ไหวตอบบูชาลาบเตโูชังราบูชาเขาเขาก็บูชาตอบนี่ถ้าเรายิ้มให้เขาแล้วเขายิ้มให้เราแล้วไม่ถ้ามันยิ้มยากเราก็ยิ้มบ่อยๆยิ้มแค่ยิ้มมันเขาไว้ในที่สุดมันก็ต้องยิ้ม เราก็มานั่งวัดใจของเราการปฏิบัติธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องเอาใจของเราเป็นเครื่องวัดว่าถ้าใครเขาเห็นเราเขายิ้มนี่เรามีความรู้สึกยังไงมันชุ่มชื่นใจได้ว่าอยากจะฆ่าคนยิ้มเสียตายถ้าเขายิ้มวยความจริงจริงใจยิ้มวยความมีสเสน่ห์เราก็แหมด้วยความเกือบจะโดด ยนโดยเข้าไปกอดไปรัดฟัดเฟียงให้มัสมกับความดีของเขานี่ความรู้สึกองตมาเป็นแบบนี้นะแต่ว่าความรู้สึกของบรรดาท่านนั้นหลายเป็นยังไงเนี่ยตมาไม่ทราบถ้าไม่รู้ที่พูดนี้ไม่เกี่ยวกับรณงคนอื่นเกี่ยวกับรณ์คนพูดอย่างเดียวอันนี้ถ้าว่าเรารักเขาเขาไม่รักเรามันก็แปลกแต่ก็มีเหมือนกัน คนบมาบ่าบ่อในโลกนี้เขาพยาหานได้คนอื่นใดที่เขาสร้างความดีให้ก็สร้างความชั่วเช่นพระเทวทัตเป็นต้นแต่ว่าคนประเภทนี้มีน้อยเราจะสนใจให้มากนักเราทําความดีของเราทําสร้างเมตตาจิตที่คิดอยู่ในใจแล้วก็ปฏิบัติในความรักด้วยช่วยเขามีความสุขคนถึงเะ็เลวแสนเลวยังไงต่อไปมันก็ทนไม่ไหวทนดีไม่ได้ เมื่อทนดีไม่ได้ใจเขาก็ต้องมีความรักสักวันหนึ่งแต่เราจะหวังผลตอบแทนเราต้องการอย่างเดียวคือสร้างความรู้สึกของใจเราให้เป็นสุขเราถือว่าเรามีความรักในบุคคลอื่นสัตว์อื่นไม่ทำอันตรายเขาเรามีความสุขใจแต่ผลอันนั้นมันจะสะท้อนมาถึงเราเองราการที่สององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกกรุณาสงสาร รักเราไม่พอ,อยังสงสารด้วยหาทางช่วยเหลือตามกําลังปัญญาตามกําลังทรัพย์ตามกํกากลังกายเท่าที่จะมีอยู่เห็นใครมีทุกขช่วยให้มีความสุขยิ่งขึ้นเขาหิวข้าวชิวอาหารมาแล้วก็ให้ตามมีตามเกิดมีอย่างไงสามารถแค่ไหนช่วยแค่นั้นเอามาวัดทั้งใจเราก็แล้วกันถ้าเราได้รับความช่วยเหลือแบบนั้นบ้างเราจะมีความสุข เราจะไม่มได้มีความทุกข์เราจะรักคนที่ให้เราหรือว่าเราจะเกลียดคนที่ให้เราเอาใจเราปเป็นเครื่องวัดแต่ถ้าไปเจเอคนจังไรเข้าแล้วก็ช่างเลยอย่าถือโทษโกรธเกินไปเพราะเราสแสดงความดีเขาเขาไม่สแสดงความดีกับเราด้วยอันนี้ก็คิดว่าเขาเป็นเผ่าพันธุ์ของเทวทัตก็นแล้วกันเทวทัตทำกับองค์สมเด็จพระพรักตร์วันมากมายแต่องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ไม่ทรงโกรธ ทรงมีพระมหากุณาที่คุณบอกว่าเรารักเทวทัตเท่ากับร,รักเราหนุ่ลูลกชายของเรานี่เราเป็นสาวพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็ต้องทําอย่างนั้นเมื่อพระองค์ปฏิบัติมาตามนั้นเราปฏิบัติตามพระองค์เขาด่าเรายิ้มเขาว่าเรายิ้มเขาแก,กล้งเรายิ้มผลที่สุดคนที่ทําเราเขาก็จะมีผลเช่นเดียวกับเทวทัต คือมีความเ้่าร้อนในปัจจุบันและเวลาตายจากโลกนี้นั้นก็มีความเ้่าร้อนในนรกแต่ว่าเราจะจะไปคิดอย่างนั้นเราคิดอย่างเดียวว่าปลีกใจของเราออกจากความทุกข์คือตั้งอยู่ในพมีหานสี่คือกรุณาและเมตตานี่เป็นประการที่สองกุณาและเมตตาเป็นบัจจัยในการผูกมิตร คนนายความสงสารในการเกลื่อูลกน่นสร้างมมตรดีอารมณ์ยิ้มคือเป็นคนใจดีก็ย่อมเป็นที่รักของบุคคลส่วนใหญ่เราถือคนส่วนใหญ่เป็นสําคัญลองดูก็ได้แต่ใครไม่เชื่อในมั่นในตอนนี้แล้วก็เอาตั้งใจไว้เลยเพอลืมตายมาบกวันคิดว่าวันนี้ยิ้มทั้งวันใครมาหายเป็นปกติก็ยิ้มใครเขาชมก็ยิ้ม ใครเขาตำหนิก็ยิ้มเขาใช้งานเหนื่อยก็ยิ้มใช้งานหนักก็ยิ้มลองยิ้มอย่างนี้ดูสักเดือนดูผลของความยิ้มว่ามันจะเป็นยังไงถ้าหากว่ามีคนรักน้อยเกินไปมีแต่คนเกลียดมากขึ้นแล้วก็เลิกยิ้มได้เป็นว่าคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรไม่มีผล ในข้อหนึ่งที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงตรัสว่าเกื้อกูลบรรดาสัตว์หมายถึงคนและสัตว์ทั้งหมดให้มีความสุขตามความสามารถที่เราจะพึงทำได้ไม่นิ่งเฉยไม่นิ่งนอนใจมันจะเป็นยังไงก็ช่างเดะเห็นเขาป่วยไข้ไม่สบายมาเอาไม่มียาไม่มีความสามารถก็ช่วยไปส่งหมอ <c oughs> ถ้ามีอะไรพยาเกือ้อกูลให้บ้างมีอาหารมีสตังให้ได้บ้างเราก็ให้ตามกําลังที่เราจะเพึงให้ไม่ใช่บีบคั้นลองคิดว่าถ้าเราถูกกระทําอย่างนี้เขาบางอย่างจะเป็นยังไงเราจะรักเขาหรือว่าเราจะเกดีเขาโดยการดีสามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าจงมีจิตอ่อนโยนคือมีอารมณ์ไม่ฉาดเฉียดหยาบุคบคลอื่นเห็นใครได้ดีก็ส่งเสริมความดีของเขา ส่งเสริมความดีที่เราพอยินดีด้วยแต่วย่งไปส่งเสริมเฉยๆส่งเสริมเฉยๆมันไม่ขาดทุนแต่ว่ามันไม่มีกําไรเราต้องเป็นคนหากําไรกําไรที่เราจะพึงได้มันจะมาจากไหนวันเขาดีแบบไหนที่เขามีความสุขเขารวยแบบไหนที่มีความอหนาฟฝาคั่งในทรัพย์สินเขาทํายังไงเกียรติยศเกียรติศักดิ์เขาจึงเจริญ เห็นเขาเข้าพลอยไม่อิจฉาไม่อิจฉาในสยาเขาพลอยยินดีด้วยแต่เทว่าเราก็ต้องเอากำไรไม่ใช่เป็นวิสัยคนเอาเปรียบแต่ว่าต้องการกำไรกำไรที่จะเพิ่งได้นั่นยังไงแต่ก็คือมองดูทีเทว่าพิจารณาให้ดีว่าผลนื่งความดีผลนื่งความสุขที่เขาจะเพิ่งได้มานั่น ศักดิ์ศรีที่เขาพ้นได้มานั่นเขาได้มาด้วยการอย่างไรวินิจฉัยที่ท่องแทนแล้วก็จะปล่อยวินิจฉัยเฉยๆอย่าใช้ปัญญาให้ได้ประโยชน์ย่องเอาความดีที่เขาก็ทำมาแล้วมาทำที่ด้วยมันจะ,จะได้ช่วยให้เรามามีความดียิ่งยิ่งขึ้นและสม่ำเสมอเขามันจะดีเท่าเขาหรือไม่ดีเท่าเขาก็ช่าง แต่ขอผลความดีที่เขาได้แล้วให้มันเป็นผลของเราบ้างไม่ใช่ไปขอทรัพย์ขอสิลขอแนววิธีการปฏิบัติปฏิบปทาที่เขาทำอย่างนี้มีประโยชน์ใหญ่คนนี้ก็มีความดีอยู่แล้วก็ไม่มีใครเขาลังเกียจว่าเราจะไปยื้อแย่งความดีที่เขาปฏิบัติแล้วนี่ไม่มีใครเขาว่ามีแต่คนเขาชอบใจ เ,เขาดีเราดีโลกก็มีความสุขนี่ว่ากันแบบธรรมดาธรรมดาข้อดีสี่องค์สมเด็จพระสมัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าให้มีโอเบคาถ้ากฎุ้งกรรมใดมันเกิดขึ้นถ้าพ่อจะตายแม่จะตายพี่จะตายน้องจะตายตัวเราจะตายไฟมันไหม้บ้านหรืออะไรก็ตาม เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแล้วเราระงับมันไม่ได้เป็นไปตามกฎของธรรมดาเราก็คิดว่าดีโอหนอมันธรรมดานะเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เิียงใดที่เป็นไปแล้วอย่างนี้ก็ไม่ทําความเศร้าใจให้เกิดขึ้นมันเป็นไปแล้วก็แล้วกันไปแล้วก็หาทางสร้างความดีต่อไปเพื่อเป็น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 ปัจจัยของความทุกข์ ในี่ในหนึ่งโลกก็ทำแปดเดยกันถ้ามันไม่กระทบกระทั่งใจความมีลาบเกิดขึ้นอย่าดีใจเกินไปเฉยๆไวเพราะมีความรู้สึกว่าลาบมันจะต้องหมดไปเมื่อลาบหมดไปก็อย่าเสียใจถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อเขาให้ยศถาบันดาศัก์ก็ทําความรู้สึกว่ายศถาบันดาศัก์นี่ใครเขาก็หากันได้ ที่ได้มนแล้วหมดยศไปทมเถไปก็เตรียมกายเตรียมใจเพื่อความหมดยศไว้ด้วยเมยื่อยศขาสูญเสียไปเมื่อไรเราก็สบายใจเฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาถ้าใคาเข้ามาสัรเสริญเยินยอก็มีความรู้สึกว่าโอ๋หนอสัรนเสริญก็ยังไงแล้วเราไม่ได้ดีตามนั้นเราเป็นคนเลวเขาสรรเสรญว่าเป็นคนดีเราก็ไม่ดีไปด้วย ถ้าเราดีแล้วเขานินทาว่าเราชั่วแล้วก็ไม่ชัชวด้วดยคํานินทาเราสันเสริญเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เฉยแต่ไม่แสดงการปริเสียในคําสัรเสริญเขาสเสริญแล้วก็ยิ้มเขาว่านินทาเสียดสีเราแล้วก็ยิ้มซะอีกมันก็หมดเรื่องกัน <c oughs> เป็นอันว่าเราสรรเสริญคนถ้าสรรเสริญเรา,าเรายิ้มให้เขาเขาก็ปลื้มใจนี่คนที่เขาบ่นด่าว่านินทาเราเรายิ้ม เขาก็ช้ำใจเหมือนกันช้ำใจเพราะอะไรเพราะคำนินทาด่าว่ามันไม่มีผลนักเข้านักเขา้าเขาขี้เกียจด,ดา่าขี้เกียจว่าทนไม่ไหวเขาว่าเลิกดา่าเลิกว่าไปเองเป็นอันว่าเขาก็แพ้ไปความจริงสิ่งนี้ไม่ได้ทาเพื่อความแพ้เพื่อความชนะเราต้องการชนะเหมือนกันแต่ไม่ใช่ต้องการชนะคนคือชนะความโกรธชนะความพยาบาท ที่พูดมานี่เป็นเพียงแค่ทำาให้คำธรรมดาธรรมดาในด้านสมถะภาวนามันดีบ้างมันก็ไม่ดีบ้างมันทรงตัวไม่อยู่ถ้าอยาทรงตัวให้อยู่จริงๆตัวท้ายนี่ดีมากอุเบกขา <c oughs> อุเบกขาเราวางเฉยในโลกธรรมทั้งแปประการมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่เมื่อวางเฉยในโะลกธรรมทั้งแปประการในการข่มใจเพราะเรายังไม่ได้เป็นพระรหันเรายังไม่ได้เป็นพระอนาคามีไอ้ความสะดุ้งสะเทือนจากโลกธรรมมันก็มีขึ้นได้แต่เมื่อสะดุ้งวันไหวพับจับมันกดคอเขาไว้ใจมันก็จะมีความสุขแต่มีความสุขอย่างใช้กําลังต้องเข้าประหัตประหารกันกบอามณมนั้นใช้รมความดีเข้าประหารความชั่ว ถ้าอย่างนั้นแล้วก็มันก็ต้องสู้กันอยู่ทุกวันทางที่ดีก็ประหารไม่พินาศไปเสียเลยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเอาเอาเอาเบกขาตัวนี้แหละมาเป็นสังขารุปเปกขายานสังขารุปเปกขายานหมายความวางเฉยในขันห้าเสียทั้งหมดถ้าเราเฉยในขันห้าได้แล้วก็เฉยในทุกสิ่งทุกอย่างได้ขันห้าของใครที่เราวางเฉย แล้วก็วางเฉยในขันห้าของเราด้วยวางเฉยในขันห้าของคนอื่นด้วยที่นอกจากตัวเราวางเฉยในขันห้าของสัตว์ด้วยแล้วก็วางเฉยในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเสียด้วยเฉยที่ไหนเฉยที่ใจใจเฉยร่างกายมันจะแก่ก็เชิญแก่เรารู้แล้วว่ามันจะแก่ที่ว่าร่างกายมันจะป่วยก็เชิญป่วยเ็รู้แล้วว่ามันจะป่วย ร่างกายเขาเราจะตายก็เชิญตายเพราะรู้แล้วว่าเกิดรู้แล้วว่าเกิดมาแล้วมันก็ถ้องตายถ้ามีเกิดมันก็ต้องมีตายเป็นของธรรมดาไม่สามารถจะหลีกจะเลี่ยงไปได้แล้วต่อไปก็เฉยต่อไปอีกราคะความรักที่ชาวบ้านก็พอใจกันเราก็เฉยมาเสียไม่รักเพราะจะไปรักมันทําไมมันไม่มีอะไรจรรังย่างยืน ที่เราเห็นว่าวัตถุสวยคนสวยมันสวยไม่จริงเดี๋ยวมันก็พังมันสุดโทมเราก็เฉยความโลภอยากจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐียจ,จะมั่งมีทรัพย์เหลือขนาดนับเราก็เฉยมาสิอีกทําไมจึงเฉยเพราะไอ้ความร่ํารวยทั้งหลายแหล่เหล่านี้ไม่ได้เป็นปันจจัยของความสุขจริงๆมันเป็นความทุกตัวอย่างมีเยอะตายแล้วก็ไปไม่ได้แล้วก็เฉยเฉยใ้ความรวยถ้าใครเขานินทาว่าไลฟ์ทาให้เขา สะดุวงสะเทือนใจด้ดยอหน่ายของความโกรธเราก็เฉยมาซะอีกไปทีเขาด่าเขาว่าเขาด่าขันห้าเขาไม่ได้ด่าเราคือจิตไปความหลงไหลฝ่ายฝันในอามิตรคือรูปโฉมโนมพันเราก็เฉยมันคิดกว่าขันห้านี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราอาศัยมันโชคเราพังแล้วกนแล้วกันไปแล้วมันเองก็เป็นบนจจัยของความทุกข์มันไม่ได้สร้างความสุขให้แก่ใคร ในเมื่อขันห้ามันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปัจจัยของความสุขเรื่องอะไรทที่เราจะไปสนใจในเมื่อเราไม่สนใจในขันห้าเราก็ชื่อว่าไม่สนใจในความเกิดเราไม่สนใจในความรักคือราคะเราไม่สนใจในโลภะคือความโลภเราไม่สนใจในความโกรธเราไม่สนใจในความหลงทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรที่เราจะติดใจว่ามันเป็นเราเป็นของเรา อย่างนี้อารมณ์ของมันดาท่านพระสาวกขององสมเด็จพระพุทธมีพระพ่าเจ้าที่กําลังรับฟังก็ชื่อว่าเป็นอารมณ์ของอรหันเป็นอันว่าเราจะเริญนพรม,มิหารสี่เพียงอย่างเดียวก็าสามารถจะทําจิตใจให้เราเข้าสู่นิพพานได้ได้หรือไม่ได้มันก็เรื่องของท่านเวลาหมดแล้วก็ขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิ์ทีพัฒน,นมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ท่านผู้รับรับฟังสวัสดี